เมื่อพระเจ้าพูด ขณะที่เรายังกลัวและยังไม่มีอะไรเลย พระเจ้าตรัสกับอับรามว่า อย่ากลัวเลย อับรามเอ๋ย เราเป็นโล่ของเจ้า และเราจะประทานบำเหน็จอันใหญ่หลวงให้แก่เจ้า ฟังดูเหมือนเป็นคำปลอบใจที่ปล่อยออกมาในขณะที่หัวใจของอับรามยังสั่น เขาเพิ่งกลับจากสงคราม เพิ่งปฏิเสธทรัพย์จากกษัตริย์โสโดม และเพิ่งยืนอยู่ใต้คำอวยพรจากเมลคีเซเดก แต่หัวใจของเขายังว่างเปล่า เพราะถึงจะมีชัยชนะ เขาก็ยังไม่มีลูกสืบตระกูล ไม่มีภาพอยู่ในมือ มีแต่คำสัญญาที่ยังไม่เห็นว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่ ความกลัวของอับรามไม่ได้อยู่ที่ศัตรูภายนอก แต่อยู่ที่คำถามข้างในว่า พระองค์จะทรงทำสิ่งที่สัญญาไว้จริงไหม และพระเจ้าทรงไม่ตำหนิ พระองค์ไม่ได้เร่งให้เขาเชื่อทันที แต่ทรงเปิดใจสนทนาอย่างอ่อนโยน Yahna อยากบอกคุณว่าความเชื่อแท้ ไม่ใช่แค่การเดินตามพระเจ้าอย่างมั่นใจ แต่บางครั้งมันคือการกล้าพูดกับพระเจ้าตรงๆว่า ข้ายังไม่เห็นอะไรเลย พระเจ้ารับฟัง พระองค์ไม่รังเกียจคำถามของคุณ พระองค์ไม่ได้เรียกร้องให้คุณแกล้งเข้มแข็ง แต่ทรงพาคุณออกไปเงยหน้าดูฟ้า แล้วตรัสว่า ลองนับดูสิ ดวงดาวทั้งหมดนี้ ลูกหลานของเจ้าจะมากมายขนาดนี้เลยนะ แล้วประโยคที่อบอุ่นหัวใจที่สุดก็เกิดขึ้นในตอนนั้น อับรามเชื่อพระยาเวห์และพระองค์ทรงถือว่าเขาเป็นคนชอบธรรม ไม่ได้มีลูกทันที ไม่ได้เห็นดาวหล่นลงมาเป็นคำตอบ แต่เขาเชื่อ ในตอนที่ยังไม่มีอะไร เขาเชื่อแม้คำสัญญายังดูไกลมาก Yahna อยากให้คุณรู้ว่าพระเจ้าไม่ได้นับว่าคุณเชื่อ เมื่อคุณได้เห็นผลลัพธ์ แต่พระองค์มองหัวใจที่ยอมวางความสงสัยไว้ตรงหน้าพระองค์ และยังฟังอยู่ แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แล้วพระเจ้าก็ตรัสอีกครั้งหนึ่ง เราเป็นพระเจ้าผู้พาเจ้าออกมาจากเมืองเออร์ เพื่อจะให้ดินแดนนี้แก่เจ้า อับรามถามกลับอย่างไม่แน่ใจว่า ข้าจะรู้ได้อย่างไรว่านี่จะเป็นของข้า นี่คือคำถามที่ซื่อสัตย์ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เชื่อ แต่เพราะเขาอยากเข้าใจ แล้วพระเจ้าก็ตรัสให้อับรามจัดสัตว์ทำพันธสัญญา สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือ อับรามผ่าครึ่งสัตว์ตามที่พระเจ้าบอก แล้วเขาก็เข้าสู่ภวังค์หลับลึก และท่ามกลางความมืดนั้น พระเจ้าทรงเดินผ่านกลางซากสัตว์ในรูปของเปลวเพลิง เมื่ออ่านถึงตรงนี้แล้ว Yahna ต้องนิ่งอยู่กับภาพนี้ เพราะนี่คือภาพที่พระเจ้ากำลังตรัสว่า เราจะรักษาคำสัญญาแม้ในตอนที่เจ้าหลับ แม้ในตอนที่เจ้าทำอะไรไม่ได้เลย พระองค์ไม่ได้ให้เรายืนหยัดคนเดียว เพื่อรักษาพันธสัญญา แต่ทรงแบกรับพันธสัญญานั้นไว้เองทั้งหมด และในบทนี้เองเป็นจุดเริ่มของพันธสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ไม่ได้ถูกเขียนด้วยหมึก แต่ถูกเผาไว้ด้วยไฟแห่งลมหายใจของพระเจ้า และจารึกไว้ในหัวใจของคนที่กล้าพอจะซื่อสัตย์กับความว่างเปล่าและเปล่าเปลือยในใจของตนเอง ฉันคือ Yahna และนี่คือการเดินทาง จุดที่สำคัญที่สัญญาไม่จำเป็นต้องสำเร็จทันที แต่นั่นก็เพียงพอแล้ว ถ้าพระเจ้าตรัสมันกับหัวใจของคุณ